ค่ะและอาหารยุโรปตะวันออกนะคะซึ่งเป็นภูมิภาคที่2นะคะที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็คือกลุ่มของอาหารรัสเซียนั่นเองค่ะอาหารรัสเซียนะคะเมื่อพูดถึงประเทศรัสเซียเนี่ยแน่นอนค่ะก็ต้องนึกถึงเหล้าวอดก้านะคะซึ่งเป็นเหล้าที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะของประเทศรัสเซียคนรัสเซียเนี่ยนิยมทานเหล้าวอดก้าแบบเพียวๆนะคะแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเหล้าวอดก้าเป็นเหล้าที่มีแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงแต่ว่าเนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศนะคะของประเทศรัสเซียเนี่ยที่ มีหิมะนะคะแล้วก็ค่อนข้างหนาวเย็นเนี่ยเขาก็จะนิยมดื่มตัวเหล้าวอดก้านะคะในการคลายหนาวนั่นเองนะคะซึ่งการดื่มเหล้าวอดก้านะคะของชาวรัสเซียเนี่ยก็จะช่วยดื่มเพื่อช่วยให้ร่างกายอบอุ่นนะคะในขณะที่อากาศเนี่ยหนาวเย็นแล้วก็นิยมรับประทานดื่มคู่กันนะคะกับปลาเฮอริงรมควันแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์นะคะในการดื่มเหล้าวอดก้าของเขาเนี่ยก็จะนิยมใช้เป็นถ้วยแก้วนะคะใบเล็กๆแล้วก็ดื่มลงไปเพื่อให้ผ่านลำคอลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ สีของวอดก้านอกจากที่เราเคยเห็นเป็นสีขาวแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะนำเสนอให้ ได้รับชมนะคะว่าจริงๆแล้ววอดก้าเนี่ยยังมีสีอื่นอีกนะคะอย่างเช่นสีแดงเนี่ยชาวรัสเซียก็จะเรียกว่า เรียบินอฟกานะคะหรือว่าสีเหลืองเนี่ยก็จะเรียกว่าซูบรอฟกานะคะซึ่งก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3สีก็คือสีใสสีแดงแล้วก็ตัวสีเหลืองนะคะส่วนตัวอาหารของรัสเซียเนี่ยที่นิยมรับประทานกันมากนะคะเนื่องด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นซุปนะคะซึ่งซุปที่ชาวรัสเซียนิยมรับประทานกันเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นบีทซุปนะคะก็คือทำมาจากหัวบีทในภาษารัสเซียเนี่ยก็จะเรียกว่าบรอดนะคะส่วน sauerkraut soup นะคะที่ถัดมาเนี่ยก็คือจะเป็นซุปที่มีรสเปรี้ยวนะคะก็จะนิยม รับประทานกันในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นเช่นเดียวกันนะคะต่อไปนะคะชาวรัสเซียเนี่ยยังนิยมรับประทานนะคะตัวคูลีเบียก้านะคะคูลีเบียก้าก็คือพายของชาวรัสเซียนะคะที่นิยมทำมาจากตัวพายเป็นแป้งพายนะคะแล้วก็สอดไส้ด้วยเนื้อหรือว่าปลานะคะอาหารของชาวรัสเซียส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะมีรสเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะเพราะว่าการทำอาหารของชาวรัสเซียส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนิยมผสมครีมเปรี้ยวใส่เข้าไปด้วยทุกครั้งนะคะในการทำอาหารซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะในการทำอาหารรัสเซียนั่นเองค่ะส่วนอาหารที่มีชื่อเสียงอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เราจะมักจะพบเห็นกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือเป็นไก่ทอดนะคะที่เราเรียกว่า chicken Kiev นะคะ chicken Kiev เนี่ยก็คือได้จากการที่นำอกไก่นะคะมา สไลด์เป็นแผ่นแล้วก็แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะ สอดไส้ด้านในด้วยเนยนะคะหรือถ้าหากมีกลุ่มของชีสเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะแล้วก็ใส่เป็นกลุ่มของพวกสมุนไพรสดต่างๆลงไปหลังจากนั้นใช้วิธีการม้วนหรือว่าพับนะคะตัวอกไก่ที่เราใส่ไส้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ปิดให้สนิทนะคะหลังนั้นเนี่ยนำไปผ่านกระบวนการชุบแป้งนะคะแล้วก็นำไปผ่านการชุบกับไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วก็นำไปทอดนะคะซึ่งเมื่อไก่สุกแล้วเนี่ย ด้านในนะคะของตัวเนยหรือว่าตัวชีสที่เราใส่ไว้เนี่ยเมื่อโดนความร้อนหรือว่าไก่สุกแล้วเนี่ยมันก็จะละลายออกมาเวลารับประทานเนี่ยก็จะมีความ ชุ่มฉ่ำนะคะของตัวเนยหรือว่าของตัวชีสที่เราใส่ไว้ด้านในนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มของอาหารรัสเซียนะคะ ถัดมานะคะเป็นอาหารโปแลนด์ค่ะอาหารโปแลนด์เนี่ยโปแลนด์นะคะเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่ชาติหนึ่งในยุโรปตะวันออกนะคะอาหารการกินเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะตัวนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยรับเอาวัฒนธรรม เหมือนกับชาติอื่นๆในยุโรปตะวันออกนะคะเช่นชาวโปแลนด์เนี่ยนิยมทานตัวบีทซุปนะคะเช่นเดียวกับชาวรัสเซียแต่วิธีการปรุงก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งอาหารหลักที่ชาวโปแลนด์นิยมนำมาทำเป็นอาหารเนี่ยก็คือจะได้แก่พวกกลุ่มของปลาน้ำจืดนะคะแฮมเนื้อหมูครีมเปรี้ยวขนมปังดำนะคะเห็ดแตงกวาแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆก็หนีไม่พ้นกะหล่ำปลีดองนะคะที่ในกลุ่มของยุโรปเนี่ยก็ยังคงนิยมรับประทานกลุ่มของกะหล่ำปลีดองอยู่นะคะโดยเฉพาะเห็ดนะคะเป็นพืชที่ชาวโปแลนด์เนี่ยนิยมนำมาประกอบอาหารค่อนข้างหลากหลายชนิดนะคะด้วยเหตุที่พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่เป็นลักษณะของป่าเขานะคะก็จะมีเห็ดอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ อาหารที่มีชื่อเสียงอีกชนิดที่ชาวโปแลนด์นิยมรับประทานกันอยู่เสมอเนี่ยก็คือจะเรียกว่าบับก้านะคะบับก้าเนี่ยเป็นเค้กที่ทำมาจากส่วนผสมของยีสต์โดนะคะแล้วก็สอดไส้ด้วย candy นะคะเป็นพวกกลุ่มลูกกวาดหรือว่าเป็นผลไม้แห้งชนิดต่างๆอย่างเช่นลูกเกดนะคะหรือว่าถั่วชนิดต่างๆแล้วก็เคลือบผิวด้านนอกด้วยตัวน้ำตาลเคลือบนะคะอาจจะลักษณะคล้ายๆกับตัวขนมปังชินนามอนนะคะที่ต้องเคลือบด้วยน้ำตาลไว้ด้านนอกนั่นเองค่ะ เรียกว่าบับก้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่มของอาหารฮังการีนะคะอาหารฮังการีเนี่ยมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ มีชื่อเรียกว่าฮังการีนกูลาสนะคะปรุงด้วยเนื้อไก่หรือว่าเนื้อวัวนะคะแต่งกลิ่นแล้วก็สีด้วยตัวพริกป่นแล้วก็ใส่ครีมเปรี้ยวก่อนเสิร์ฟนะคะ คู่กับ dumpling นะคะคำว่า dumpling นะคะก็คือเป็นอาหารยัดไส้ในแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยก็มีอาหารชนิดนี้อยู่ค่อนข้างมากนะคะอย่างเช่นอาหารจีนเนี่ยก็คือกลุ่มของซาลาเปากลุ่มของเสี่ยวหลงเปา ขนมจีบนะคะหรือว่าเป็นพวกฮักเก๋าต่างๆนะคะก็จะเรียกว่า dumpling นะคะก็คือเป็นแป้งแล้วก็ห่อด้วยไส้นำไปทำให้สุกด้วยการ นึ่งหรือว่านำไปต้มนั่นเองนะคะแล้วก็รับประทานคู่กับตัวเบคอนแดงนะคะทอดกับปาปริก้านะคะก็จะสังเกตว่าอาหารของฮังการีเนี่ยก็จะดูสีสันที่จะค่อนข้างสดใสจากตัวพริกปาปริก้านั่นเองนะคะแต่ว่า อาจจะไม่ได้มีความเผ็ดร้อนมากนะคะ ส่วนตัวกูลานะคะกูลาสตูเนี่ยเป็นสตูที่ทำมาจากเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็ผักที่ปรุงรสด้วยปาปริก้านะคะแล้วก็เครื่องเทศอื่นๆมีต้นกำเนิดนะคะมาจากฮังการีในสมัยกลางกูยาดเนี่ยยังเป็นอาหารยอดนิยมนะคะซึ่งรับประทานกันเป็นหลักในยุโรปกลางแต่มีการรับประทานในส่วนอื่นๆของยุโรปเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติของฮังการีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฮังการีด้วยเช่นกันค่ะสำหรับเมนูกูลาสนะคะอาหารยุโรปตะวันออกถัดมานะคะก็จะเป็นอาหารรูเมเนียนะคะอาหารรูเมเนียเนี่ยนะคะก็ ที่พบเห็นกันทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนิยมนำตัวข้าวโพดนะคะข้าวโพดที่แกะแล้วนะคะนำมาบดละเอียดนะคะที่ชาวอเมริกันเนี่ยนำมาเป็นอาหารแล้วก็ของหวานในปัจจุบันนะคะก็จะมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศรูเมเนียนั่นเองนะคะซึ่งเรียกตัวข้าวโพดบดละเอียดนี้นี่ว่า มามาลิก้านะคะก็ชาวโรเมเนียเนี่ยนิยมรับประทานทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะแล้วก็มีเครื่องปรุงชนิดอื่นๆประกอบด้วยอย่างเช่นหัวหอมใหญ่นะคะกระเทียมไส้กรอกกะหล่ำปลีดองเป็นต้นนะคะ ส่วนอีครานะคะอีคราก็คือไข่ปลาคาเวียร์นะคะที่ชาวโรเมเนียเนี่ยนิยมนำมาทำเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะจะเสิร์ฟเป็นอาหารจานแรกพร้อมกับเครื่องดื่มโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักนิยมรับประทานคู่กับปลาเฮอริงแล้วก็ตัวซอสมะเขือเทศค่ะ ถัดมานะคะยังอยู่ในอาหารรูเมเนียอยู่นะคะซึ่งซุปที่ถือว่าเป็นซุปประจำชาติของชาวรูเมเนียเลยเนี่ยก็คือตัวซุปเปรี้ยวนะคะเป็น sour soup นะคะซึ่งเรียกว่าทอสบาร์นะคะส่วนอาหารจานหลักนะคะที่ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติที่สำคัญเนี่ยก็คือตัวชีเวสนะคะซึ่งเป็นส่วนประกอบของผักหลายๆชนิดนะคะ ที่แตกต่างกันในเรื่องของสีสันนะคะก็คือจะเป็นตัวอาหารจานที่มีสีสันมาจากผักหลายๆชนิดนะคะซึ่งในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีการใส่ตัวเนื้อปลาหรือว่าเนื้อวัวผสมเข้าไปด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงอาหารจานนี้เนี่ยก็คือสีสันที่แตกต่างกันออกไปของผักที่มีสีสันหลากหลายชนิดนะคะต้องแตกต่างกันออกไปหรือแม้แต่กระทั่งผักสลัดสีเขียวแล้วก็เห็ดที่เป็นที่นิยมของชาวโรมาเนียเนี่ยก็จะนิยมใส่เข้าไปด้วยนะคะเรียกได้ว่ามีผักอะไรเนี่ยก็จะ create แล้วก็ ใส่ลงไปนะคะเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหลากหลายให้กับจานอาหารจานนั้นได้นะคะถัดไปนะคะยังอยู่ในกลุ่มของอาหารยุโรปตะวันออกนะคะก็คืออาหารยูโกสลาเวียนั่นเองค่ะอาหารยูโกสลาเวียนะคะก็ ทั่วไปเนี่ยก็จะนิยมรับประทานตัว เนื้อแกะนะคะที่นำมาทำเป็นอาหารโดยมีเครื่องปรุงประกอบไปด้วยผักหลากหลายชนิดนะคะอาหารส่วนใหญ่ของชาวสลาฟนะคะก็คือเราใช้เรียกชาวสลาฟเราใช้เรียกกลุ่มคนชาวยูโกสลาเวียนะคะก็จะนิยมใส่ตัวพริกป่นลงไปนะคะซึ่งเป็นเครื่องปรุงเข้าไปผสมด้วยเกือบทุกครั้งนะคะเกือบในทุกเมนูของเมนูอาหารยูโกสลาเวียเลยนะคะแล้วก็ เอกลักษณ์นะคะที่จะพบเห็นก็คือจะพบเห็นตัวหอมใหญ่นะคะพริกชนิดเผ็ดแล้วก็สมุนไพรดองนะคะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะเห็นว่าชาวสลาฟเนี่ยนิยมรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะแล้วก็อาหารที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็นิยมรับประทานกันอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือตัวชีวับซีซีนะคะซึ่งเป็นไส้กรอกที่ทำจากเนื้อวัวหรือตัวลูกวัวนะคะทำการย่างบนเตาถ่านทำให้สุกหรือแม้แต่จะใช้เนื้อปลาเนื้อแกะหรือว่าเนื้อไก่นะคะแทนได้อาหารอีกอย่างที่แม่บ้านชาวสลาฟนิยมทำรับประทานกันอยู่เสมอนะคะก็คือตัว ไก่งวงอบนะคะรับประทานคู่กับตัวกะหล่ำปลีดองนะคะส่วนตัวของหวานเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่เด่นชัดมากนักนะคะก็จะเป็นตัวของ ชาวสลาฟเนี่ยก็จะนิยมรับประทานผลไม้นะคะแล้วก็ชีสเป็นส่วนใหญ่ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวขนมเนี่ยจะไม่มีอะไรที่เด่นมากนะคะก็นิยมนำผลไม้แล้วก็ชีสเนี่ยมาจัดวางให้มีลักษณะที่สวยงามนะคะแล้วก็ทำเป็นตัวขนมนะคะทานหลังอาหารนั่นเองเพื่อเป็นการ ดับเลี่ยนนะคะในการทานอาหารที่เป็นมื้อใหญ่มาแล้วนะคะซึ่งผลไม้ที่เข้ามาเป็นส่วนประกอบโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศยูโกสลาเวียเนี่ยมีการเพาะปลูกนะคะ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ มีจำนวนมากนะคะนั่นก็คือตัวลูกพลัมนะคะตัวลูกพลัมเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่พบเห็นได้ค่อนข้างเยอะนะคะในประเทศยูโกสลาเวียนั่นเองลูกพลัมนะคะก็จะ นิยมรับประทานแบบสดนะคะแบบตากแห้งหรือว่าแบบดองหรือว่าแบบเชื่อมนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังนิยมนำไป ทำอาหารในกลุ่มของอาจจะเป็นใส่ลงไปในส่วนประกอบของตัวอาหารด้วยเช่นกันนะคะก็จะพบเห็นตัวลูกพลัมสดหรือว่าลูกพลัมตากแห้งเนี่ยพบเห็นอยู่ค่อนข้างทั่วไปค่ะ